สวัสดีครับทุกคนวันนี้วิชาพาเที่ยวอยู่ที่หัวหินนะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมมานอนที่หัวหินนะครับ ที่โรงแรมนะครับ ข้างหลังนี้ครับ โรงแรมสเปซนะฮะโรงแรมข้างหลังเลยนะครับ วันนี้นะครับพอดีเป็นช่วงโควิดนะครับ วันนี้พอดีผมมีชุดตรวจนะครับ เป็น ตรวจโควิดนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจข้างบนกันนะครับตามผมมาเลยครับ ตามมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์กันนะครับนี่ลิฟต์นะฮะ นี่ลิฟต์โรงแรมนะครับ กดนิดนึงนะฮะเราฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับไม่ต้องใครใช้ลิฟต์เราใช้ขอใช้คนเดียวนะฮะถ้าบอกว่าถ้าใครไปก่อนก็ให้คนอื่นเขาไปก่อน เดี๋ยวเราไปตามหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับตอนนี้ยกการ์ดที่สูงหน่อยนะครับ เราฉีดแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ ลิฟต์มันจะเปิดเราฉีดก่อนนะฮะ เวลาเราอยู่ในลิฟต์เราไม่ใช้กับคนแปลกหน้านะครับ เราพยายามใช้คนเดียว ถ้าคนอื่นมีคนอื่นเราให้คนอื่นไปก่อน เพื่อความ save ตัวเองนิดนึงครับ ถึงแล้วครับเข้าเอามาเลยฮะ ห้องอะไร218ห้องนี้ ห้องนี้นะครับที่เราจะนอนวันนี้ห้อง218นะ ที่สเปซหัวหินนะครับ เปิดประตูเข้าไปครับฉีด พ่นแอลกอฮอล์นิดนึงนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ นี่คือห้องเรานะครับ ขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการฉีดฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นของ สาธารณะนะครับ ส่วนมากก็ไม่ใช่เป็นของเราใช้ทุกวันนะเราต้องฆ่าเชื้อนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราใช้ร่วมกับคนอื่นครับ เราต้องแบบ save ตัวเองนิดนึงนะครับ ฉีด พ่นสเปรย์นิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ ฉีดไปรอบๆเลยครับ ตรงที่จุดสัมผัสนะครับ ที่คน ส่วนมากเขาสัมผัสกันตรงไหน แล้วก็พยายามฉีดตรงนั้นนะครับ เพื่อ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเซฟตัวเองนิดนึงนะครับ ตรงไหนที่คนเดินเยอะๆนะฮะจุดสัมผัสนะครับเราฉีดทุกที่นะฮะที่เป็นจุดสัมผัส ก่อนที่เราจะเอาข้าวของวางนะครับ ฉีดตู้ด้วยนะครับเผื่อเราจะไปจับอะไรนะครับ นี่คือไปการเซฟตัวเองนิดนึงนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ฉีดให้เยอะๆเลยครับแอลกอฮอล์ ไม่เท่าไหร่นะครับรักษาชีวิตเราก่อนนะครับ save ตัวเองก่อน โอเคครับทั่วแล้วครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางกระเป๋าก่อนนะครับ เนี่ยต่อไปนี้ครับนี่ผมซื้อมานะครับเป็นการ นี่นะครับSARS-CoV-2 นะครับ Antigen Self Test นะครับ Nasal นะครับของโรสนะครับเป็นของการค้าของเยอรมันนะครับแต่ตัวนี้นะครับผลิตที่เกาหลีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับตอนนี้ผมขึ้นมาที่โรงแรมที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำตัวให้สะอาดอาบน้ำนะครับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ทาแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ผมจะมาตรวจชุดโควิดกันนะครับ
อันนี้เป็นของโรสนะครับเป็นของเยอรมันนะครับแต่ที่ผลิตที่เกาหลีใต้นะครับ SARS-CoV-2 Antigen Test Self Nasal นะครับในนี้มี5 test นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นชุดน้ำยานะฮะน้ำยาในนี้มี5นะครับ อันนี้เป็นตัวตลับนะครับที่เราหยอดน้ำยาสารคัดหลั่งกับน้ำเมือกที่ออกมาในโพรงจมูกนะครับ แล้วก็ อันนี้คือไม้นะฮะไม้ที่เราแหย่เข้าไปในโพรงจมูกนะครับ เวลาจับนะครับต้องจับด้านที่ไม่เป็นสำลีนะครับด้านนี้นะฮะ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ แล้วแกะหมายเลขที่หมายเลขหนึ่งก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับหมายเลขหนึ่งที่เป็นตลับนะครับ เราจะฉีกครับ นะฮะ อันนี้นะครับ หน้าตาตลับไอ้ที่เวลาเราเอาน้ำยา สารละลายกับไอ้น้ำเมือกที่อยู่ในโพรงจมูกมาผสมกันเราก็จะมาเทในรูนี้นะครับ ถ้าผลขึ้น2ขีดนะฮะ
นี่นะครับถ้าผลขึ้น2ขีดคือผลเป็นบวกนะครับคือติดเชื้อโควิดนะครับ แต่ถ้าผลขึ้น T ตัวเดียวคือถือว่าเสียนะครับเครื่องนั้นเสียเพราะว่าไอตัว C มันจะขึ้นตลอดนะครับแต่ถ้าตัว T กับตัว C ขึ้นพร้อมกันแสดงว่าผลเป็นบวกนะครับ นะครับเราดูนะฮะ เดี๋ยวเอา น้ำยาออกมาก่อนนะครับ น้ำยาอยู่นี้5ชุดนะครับ ชุดนี้ที่ซื้อมานะครับ 1,500 นะครับ ตก5เทสนะครับ5เทสก็เทสละ300นะครับ เรามาแกะน้ำยากันครับ นี่นะครับน้ำยานะครับ เราจะตั้งไว้ ในฐานเข้าให้ฐานมาด้วยนะครับเราตั้งไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมีเหมือนกับตัวนี้ฮะตัวเวลาเราเอาไว้ปิดตรงข้างบนนะฮะ โอเคนะฮะ เรามาเทสกันเลยครับ มาเทสดูนะครับว่าผมจะเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะ ครั้งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเทสนะครับ เราต้องใช้กระดาษทิชชู่ก่อนนะครับใช้กระดาษทิชชู่เพื่อที่เราจะมา สั่งน้ำมูกนะฮะอันนี้นะครับเราจะมาสั่งน้ำมูกนะครับเพื่อที่จะได้ให้น้ำมูกออกมาในโพรงจมูกนะครับเราจะได้เอา ไม้แหย่เข้าไปในจมูกมันจะได้มี น้ำเมือกในโพรงจมูกออกติดออกมานะครับ เดี๋ยวผมสั่งแป๊บนึงนะครับ เราสั่ง จนกว่าเราจะรู้ว่าน้ำมูกเราออกมาในโพรงจมูกแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้น้ำมูกก็ออกมาแล้วนะครับแต่น้ำมูกผมยังไม่มีครับไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีอาการอะไร เดี๋ยวฉีกดูนะครับ นี่นะครับฉีกนะครับ นะอย่าลืมนะครับต้องเอามือจับ ตรงปลายนะฮะอย่าเอามือไปจับ อย่าเอามือไปจับทางในที่ไม่เป็นสำลีนะฮะ แล้วก็เอามาแหย่ในโพรงจมูกนะครับ เนี่ยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้นะครับหน้าตาของ ไม้ที่แหย่เข้าไปในโพรงจมูกจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะแหย่เข้าไปแล้วก็ประมาณ15วินาทีนะครับหมุนประมาณ 4-5 รอบนะครับหมุนทั้งสองด้านนะครับผมจะหมุนทางด้านซ้ายก่อนนะครับ หมุนทั้งสองด้านเลยนะครับเอามาด้านขวานะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับเป็นอย่างนี้นะฮะเอาไปลงในหลอด ที่เขาเตรียมมานะครับนี่คือไม้ที่แยงเข้าไปในโพรงจมูกแล้วนะครับเราก็จะเปิดน้ำยานะครับ เปิดน้ำยาแล้วก็ใช้ไม้ที่เราแยงเข้าไปในโพรงจมูกนะครับ ดันลงไปนะฮะแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ หมุนหมุนลงไปให้เชื้อมันละลาย ใน เชื้อที่ในโพรงจมูกเรานะครับให้ละลายไปในสารละลายนะครับ หมุนหมุนประมาณสัก10 รอบนะครับ แล้ว ก็ดึงออกนะครับบีบให้แน่นๆนะครับเพื่อที่จะให้ สาร ละลายคัดหลั่งมันเข้ากันดีนะครับแล้วก็ดึงออกมานะฮะ เพื่อความแน่ใจนะบีบให้แน่นๆนะครับบีบตรงในปลายสำลีนะครับที่มีเชื้อที่เราแหย่เข้าไปในโพรงจมูกเมื่อกี้นะครับ เราก็เอา ไม้ที่เราแหย่เข้าไปในโพรงจมูกนะครับเก็บให้มิดชิดนะครับ ใส่ในตรงที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเราจะทิ้ง เดี๋ยวจะบอกวิธีทิ้งอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับเราเอาฝาที่เขาเตรียมมาให้นะครับใส่ปิดตรงนี้นะครับ ปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็มาหยดตรง ตลับนี่นะครับพอเราได้สารคัดหลั่งผสมกับน้ำสารละลายแล้วนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เอาอันนี้มาปิดนะครับมันจะมีท่อนะครับเป็นท่อขึ้นมาแล้วก็หยดตรง เข้าไปในตลับนะครับหยดประมาณ4ครั้งนะครับไม่ให้เกิน5ครั้งนะครับ ตอนนี้หยดเข้าไปแล้วนะครับรอผลนะครับรอผลประมาณ15นาทีนะครับ รอผล15นาทีนะครับไม่ให้แต่อย่าให้เกิน30นาทีนะครับ รอดูผลนะครับว่า ผมจะเป็นโควิดหรือเปล่า ตัดกัน ตอนนี้เรามาดูผลกันนะครับหลังจากที่ผ่านไป15นาทีนะครับผลปรากฏว่าผมไม่เป็นโควิดนะครับขึ้น C ตัวเดียวนะครับ ถ้า2ขีดคือเป็นผลตรวจคือเป็นบวก positive นะครับคือเป็นนะครับแต่ของผมไม่เป็นนะครับขึ้นขีดเดียวนะครับ โอเคนะครับอุ่นใจได้นะครับตอนนี้นะครับถึงจะ ไม่เป็นโควิดนะครับเป็นการเทส เบื้องต้นนะครับก็ต้องดูแลตัวเองไป เรื่อยๆนะครับ ยกการ์ดสูงไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิด รุนแรงนะครับ ตอนนี้นะครับได้ยินข่าวว่า สายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์นักฆ่าเข้ามาแล้วนะครับ คือสายพันธุ์เขาเรียกว่าแลมด้านะครับ ตอนนี้เข้ามาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ทุกคนก็ ตั้งการ์ดให้สูงหน่อยนะครับดูแลตัวเองนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะ ดูแลแทนเราได้นะครับ เราต้องใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับ ตัวเองมี อาการยังไงไข้เจ็บคอไอยังไงครับคือเราต้องรีบหายากินนะครับ อย่างน้อยก็มีฟ้าทลายโจรนะครับ เป็นอาการเบื้องต้นที่เราต้องรีบกินก่อนนะฮะ กินพวกยาน้ำขิง พวกน้ำขิงน้ำมะนาวนะครับ น้ำร้อนใส่น้ำมะนาวหรือก็ น้ำกระชายนะครับ จะใส่น้ำมะนาวก็ได้แต่อย่าลืมนะครับ ต้องเป็นน้ำร้อนนะครับถ้าทุกคนกินร้อนได้ก็ให้กินร้อนนะครับ กินร้อนเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าโควิดกลัวร้อนนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ อื่นที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะฮะ คนอื่นหายได้เราก็ต้องหายได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ไม่มีใครมาบอกเราได้ตลอดนะครับ เราต้อง ทำเองดูแลเองนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อได้นะครับ ที่ผมซื้อมานี่ครับ ชุดนี้นะครับ 1,500 นะครับใน 1,500 นะครับ มี5 test นะครับ มี5 test นะครับ ก็ test ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราจะ test นะครับ 3 วัน 5 วันนะครับ เป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครมีผลขึ้นเป็น2ขีดก็ ต้องไป test เพื่อความแน่ใจที่โรงพยาบาลอีกทีนะครับครับสำหรับขยะนะครับที่เราหลังจากที่เราตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นผลตรวจเป็นโควิดนะครับ คือขึ้น2ขีดนะครับ การเก็บการทิ้งขยะนี้เราต้องเก็บให้มิดชิดนะครับเราก็ใส่ถุงพลาสติกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงหลอดที่ใส่สารละลายกับสารคัดหลั่งของเราที่เป็นผลบวกเป็นโควิดนะครับเป็นถือว่าเป็นขยะติดเชื้อนะครับ เราต้องทำให้มิดชิดนะครับ ใส่ถุงแล้วก็เขียน บอกให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นขยะติดเชื้อนะครับ แล้วก็เอาไปทิ้งขยะที่มีเป็นถังแดงนะครับ เป็นถังฆ่าเชื้อนะฮะ เขาพนักงานเก็บขยะเขาจะได้รู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ